พายุฝนฟ้าคะนองนะคะ พายุฝนฟ้าคะนองเกิดจากเมฆที่ก่อตัวขึ้นในแนวดิ่งขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดสภาวะอากาศรุนแรง เช่น ลมกระโชก ฟ้าแลบ และฟ้าผ่า การเกิดพายุฝนฟ้าคะนองมี สาม ลำดับขั้นตอนได้แก่ ขั้นก่อตัว ขั้นเจริญเต็มที่ และขั้นสลายตัวค่ะ ขั้นก่อตัวนะคะ ขั้นก่อตัวก็คือกลุ่มอากาศร้อนลอยตัวขึ้นสู่บรรยากาศพร้อมกับการมีแรงมากระทำหรือผลักดันให้มวลอากาศยกตัวขึ้นไปสู่ความสูงระดับหนึ่ง โดยมวลอากาศจะเย็นลงเมื่อลอยสูงขึ้นและควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆ เป็นการก่อตัวของเมฆคิวมูลัสในขณะที่ความร้อนแฝงจากการกลั่นตัวของไอน้ำจะช่วยให้อัตราการลอยตัวของกระแสอากาศภายในก้อนเมฆเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุให้ขนาดของเมฆคิวมูลัสมีขนาดใหญ่ขึ้น และยอดเมฆสูงเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ จนเคลื่อนที่ขึ้นถึงระดับบนที่บนสุดแล้วก็คือจุดอิ่มตัวนะคะ จนพัฒนามาเป็นเมฆคิวมูโลนิมบัส เราเรียกกระแสอากาศที่ไหลขึ้นว่าอัพดราฟค่ะ
ระยะที่สองนะคะเป็นระยะที่เจริญเติบโตเต็มที่ค่ะ เป็นช่วงที่กระแสอากาศมีทั้งไหลขึ้นแล้วก็ไหลลง ปริมาณความร้อนแฝงที่เกิดขึ้นจากการกลั่นตัวลดน้อยลง ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่หยาดน้ำฟ้าที่ตกลงมาเป็นอุณหภูมิต่ำช่วยทำให้อุณหภูมิของอากาศเย็นกว่าอากาศแวดล้อม ดังนั้นอัตราการเคลื่อนที่ลงมาของกระแสอากาศจะมีค่าเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ กระแสอากาศที่เคลื่อนที่ลงมาจะขย จะแผ่ขยายออกทางด้านข้าง ก่อให้เกิดลมกระโชกแรง อุณหภูมิลดลงทันที และความกดอากาศจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและก็ยาวนานค่ะ สามนะคะ เป็นระยะที่สลายตัวนะคะ เป็นระยะที่พายุฝนฟ้าคะนองมีกระแสอากาศเคลื่อนที่ลงมาเพียงอย่างเดียว หยาดน้ำฟ้าที่ตกลงมาอย่างรวดเร็ว และหมดไปพร้อมๆกับกระแสอากาศที่ไหลลงมาและจะเบาลงค่ะ